เผือกมันส์โพส พาเพื่อนๆมารู้จักกับนวัตกรรมสุดล้ำแบบแปลกๆอีกแล้วค่ะ นวัตกรรมสุดล้ำนาฬิกาปลุกจิมิที่ช่วยให้สาวตื่นยาก ตื่นได้อย่างซาบซ่านและเบิกบานใจ เอ๋ว่าแต่ตื่นแบบซาบซ่านและเบิกบานใจเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคุณผู้หญิงคนไหนนะคะที่เป็นคนขี้เซาคนหนึ่งที่ตื่นยากตื่นเย็นแม้จะตั้งนาฬิกาปลุกซ้ำไว้ถึง สามถึงสี่ รอบแล้วก็ตาม ก็ยังไม่ยอมตื่นสักที บางทีก็แอบเบลอเบลอมึนๆไปกดปิดซะอย่างนั้น หรือไม่ก็สลึมสลือแล้วก็โทษว่า เอ๊ะ ทำไมนาฬิกามันไม่ปลุก หรือว่ามันปลุก เอ๊ะ ตกลงยังไงกันล่ะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนเป็นแบบนี้บ้างล่ะคะ และถ้าเพื่อนๆสาวคนไหนนะคะที่มีอาการดังกล่าว เราจะนำเสนอนาฬิกาปลุกแบบใหม่ค่ะ รับรองว่าสะดุ้งตื่นแบบทันตาเห็นอย่างแน่นอน เจ้าอุปกรณ์ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้มีชื่อเรียกว่า Little Rooster Arm นาฬิกาที่มีลักษณะคล้ายกับด้ามจับ เหตุผลที่มันต้องมีด้ามจับก็เพราะว่าตรงส่วนด้ามจับนั้นสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ ส่วนวิธีใช้ก็แค่ตั้งเวลาที่คุณอยากจะตื่น จากนั้นก็สวมใส่มันลงไปในกางเกงใน เอ่อ ก็ตรงนั้นแหละนะคะ อย่างที่เพื่อนๆคิดเลย เมื่อถึงเวลาปลุกปุ๊บ แทนที่มันจะส่งเสียงออกมา มันก็จะสั่นสะเทือนจนคุณต้องตื่นมา พร้อมกับรอยยิ้มเบิกบานแจ่มใสบนใบหน้าเลยทีเดียว ทางเว็บไซต์ของผู้ผลิตนาฬิกา Little Rooster ได้โฆษณาสรรพคุณของมันเอาไว้ว่า คุณจะตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆ ซาบซ่าน เบิกบานใจ นอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับแรงสั่นสะเทือนได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด ระดับ โอ้ ใครตื่นยากๆ ก็จะจัดระดับแรงสุดไปเลยนะจ๊ะ สามารถชาร์จไฟได้แล้วก็มีการรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียว หลังจากที่มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้ ทางเว็บไซต์ little rooster store dot com ก็สร้างปรากฏการณ์จนขาดตลาด เรียกได้ว่าขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาอันรวดเร็วเลยทีเดียว สนนราคาอยู่ที่ชิ้นละ สามพันสองร้อย บาท หากสาวๆคนไหนคิดว่าไม่แพงเกินไปก็จัดกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ที่แปลกล้ำหน้าและไม่เหมือนใครเลยทีเดียวนะคะ ถึงตรงนี้เพื่อนๆสุภาพบุรุษหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามในใจนะคะ จะมีแบบของคุณผู้ชายหรือไม่ เอาเป็นว่าถ้ามีการอัปเดตอย่างไร จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะคะ